หลังจากที่มีพิธีบวงสรวงไปเมื่อวานนี้นะคะสำหรับละครเรื่องมักกะลีที่รักค่ะ นักแสดงค่ะก็เผยถึงความคืบหน้านะคะ หลังจากที่ได้ถ่ายทำกันไปกว่า 10 ตอนแล้วนะคะ เริ่มที่พระเอกแม็กวีรคณิตเลยค่ะ รับบทแทนคุณบอกว่าตอนนี้ปรับจูนกับนางเอกหลิงหลิงได้มากขึ้น เพราะว่าในเรื่องเนี่ยแทนคุณต้องพูดเยอะ แต่ว่าในขณะที่หลิงหลิงพูดได้เพียงบางคำนะคะ
เพราะเขาเป็นมักกะลีผล
ใช่ค่ะ แล้วก็ชื่อว่าที่รักด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเวลาออกจากบทที่รักเนี่ยนะคะหลิงหลิงเนี่ยจะเป็นอย่างไรไปฟังนักแสดงเขาเมาส์กันค่ะ
ค่ะ
ร้อนที่การอ่ะร้อนร้อนมากเลยแต่ก็สนุกค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะชุ่มทุกวัน
ขอให้ทุกคนรอจับตารอดูการแสดงของเขาครับผมฝีมือการแสดงเขาคาดเดายากมาก ในเรื่องคือผมจะเป็นคนคอยแก้ปัญหาไงคือเขาจะพูดไม่รู้เรื่อง เพราะฉะนั้นเราต้องพูดเยอะมากในเรื่องเงี้ยครับผมก็เลยค่อนข้างต้องเตรียมการบ้านเรื่องแบบว่าเรื่อง dialogue เยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่คนสอนเองก็พูดไม่รู้เรื่องนะครับ
sample หน่อย sample หน่อยขอตัวอย่างแบบแทนตัวงอ
อ่ะ แทนตัวงอแทนไม่ดีแทนเป็นอะไร ฝากละครมักกะลีที่รักด้วยนะคะพวกเราทุกคนนักแสดงทุกคนทีมงานทุกคนตั้งใจถ่ายทำตั้งใจให้ละครตัวละครออกมาสนุกดูดีค่ะ
เออ ครับ ครับผม หลิงทำไมหลิงไม่เหมือนในกองทำไมบอกว่าหลิงดูเรียบร้อยอะไม่ได้นะ
ไม่จริงคือปกติหลิงเป็นคนเรียบร้อยแต่ว่าด้วยตัวละครมันสนุกสนานหลิงก็ต้องเพิ่ม
หลิงต้องปล่อย อ๋อ อ๋อ
energy ให้ตัวละคร
อ๋อ
ไม่จริงไม่จริงอันนี้ขอค้านเลยขอพูดเลยเถอะอันนี้ขอพูดเถอะ
ยังไงเขาเป็นยังไงเขาเป็นยังไง
พักเที่ยง
นี่มึงไหน
พักเที่ยงเดินมาหาผมเค้กกินข้าว นี่เขาหลับอยู่พี่แม็กหลับอยู่เดินมาเตะแม็กตื่น
เออ
จริง
ทุกวันนี้ไม่ใช่พี่แม็กนะ
แม็ก ที่จริงมันมีระหว่างไอ้ด้วยจริงๆ
มันคือตัวละครไม่ใช่หลิงหลิงหลิงต้องอีแบบ in character ตลอดเวลา
แหมถือไม้ก็สวยเลยนะ
ไม่เห็นรู้เรื่องเลย
เค้กกดอะไรหลิงหลิงหรือเปล่า
เดี๋ยวเราต้องไปพิสูจน์ในกองเดี๋ยวต้องขอเข้าไปพิสูจน์
ใช่เราต้องเข้ากองแล้วไปดูเองเพราะว่าเมื่อกี้เขาก็เล่าถึงบรรยากาศที่ไปถ่ายทำที่กาญจนบุรีมานะคะ
ใช่ค่ะ